สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาโรงแรมที่เดินทางสะดวกสะดวกโดยใช้รถไฟฟ้านะคะ นั่นก็คือโรงแรมเอเชียค่ะ โรงแรมเอเชียนี่คืออยู่ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยนะคะ มีทางเชื่อมเข้าโรงแรมด้วย ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ หาทางออกกันก่อน จริงๆก็ขึ้นรถไฟฟ้า Airport Rail Link เนี่ยขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะ แต่นานๆครั้งก็งงๆเหมือนกันว่ามันอยู่ชั้นไหนยังไง หาป้ายก่อนเลยอันดับแรก มาหลายครั้ง แล้วก็มาทุกครั้งก็จะงงๆก่อนนะ นี่เขาบอกว่าให้เลี้ยวไปทางนี้ค่ะ ตามลูกศรไปเลย เลี้ยวซ้าย ตามไปค่ะ ถือว่าคลิปนี้ก็ทำเพื่อตัวเองด้วยนะคะ เผื่อว่ามาคราวหน้าจะได้ไม่งงนะ เอามาดูย้อนหลังได้ นี่ค่ะ รถไฟฟ้าเข้าเมืองอยู่ชั้น บี เขาบอกว่าให้ลงไปอีก เราก็ลงไปเรื่อยตามป้ายนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ นู่น Airport Rail Link นะคะ อยู่ตรงห้องโถงตรงนู้นนะคะ ไปตามป้าย ไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ปลายทางของเราคือพญาไทค่ะ กดเลือกปลายทางแล้วก็จำนวนคนนะคะ
พญาไท สองคน
ข้อมูลมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เช็คข้อมูลกันก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วก็หยอดเงินหยอดธนบัตรหรือว่าเหรียญก็ได้ค่ะ
มันดึงแรงมาก ทอนสิบบาท
สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆก็คงจะคล่องแคล่วนะคะ แต่สำหรับคนที่มานานๆครั้งหรือยังไม่เคยใช้งานก็อาจจะเก้ๆกังๆหน่อย เหรียญที่ได้มานะคะ ก็แตะตรงนี้ แตะแล้วเก็บไปด้วยนะคะ อย่าทิ้งไว้นะ แตะแล้วทางเข้าเนี่ยมันก็จะเปิดออกนะคะ แล้วก็เดินลงไปที่ชานชาลากัน ตรงนี้มันเป็นต้นทางนะคะ เขาจะเขียนว่าไปทุกสถานี เพราะว่ามันเป็นต้นทาง มันก็มุ่งสู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลย ชานชาลามันอยู่ข้างล่างนะคะ เดินลงไปข้างล่างค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ารถไฟมาพอดีเลย รีบๆลงไปค่ะ เข้าไปแล้วก็หาที่นั่งกันค่ะ ถ้าไม่มีที่นั่งก็ยืนเนาะ ส่วนเหรียญอันนี้อย่าทำหายนะ เก็บให้ดีเพราะว่าขาออกจะต้องใช้อีกครั้งค่ะ
Next station ราชปรารภ Station สถานีต่อไป สถานีราชปรารภ พญาไท Station.
ถึงแล้วค่ะสถานีพญาไท สถานีพญาไทนี้เป็นสถานีปลายทางอีกฝั่งหนึ่งของรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะคะ ที่เลือกมาลงที่เนี่ย เพราะว่ามันเชื่อมต่อไป บี ที เอส ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะไปต่อ บี ที เอส กันค่ะ หาทางออกก่อน ทางออกอยู่ข้างล่าง เตรียมเหรียญเมื่อกี้พกมาหายหรือยัง นี่ทางออกนะคะ เราจะต้องหยอดเหรียญคืนไปนะคะ โดยที่หาที่เป็นลูกศรเขียวๆเหลืองๆนี่นะคะ ที่เป็นกากบาทแดงๆนั้นใช้ไม่ได้นะ มันอาจจะกำลังรอซ่อมหรือมันเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหยอดกันค่ะ ไปหยอดตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นรูๆตรงนี้นะคะ หยอดลงไปเลย ไม่ต้องเก็บกลับมา แล้วทางออกก็จะเปิด และทีนี้ก็มาถึงปัญหาทางออกค่ะ เพราะทางออกมันมีหลายทาง แต่จุดหมายของเราอันดับแรกตอนนี้ก็ไปหารถไฟฟ้า บี ที เอส หาป้ายค่ะ อันดับแรก นี่เห็นแล้วแวบๆป้ายเขียวๆเนี่ย มันบอกว่าทางเชื่อมต่อ บี ที เอส ค่ะ ตามไปค่ะ ตามคนอื่นไป ตามไปเรื่อยๆ หาป้ายไปเรื่อยๆค่ะ ลงไปข้างล่างกันค่ะ นี่ ไปด้วยป้ายล่ะ นี่ทางนี้ทางนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ไปซื้อตั๋วกันก่อน
ไปไหน เอ่อเมื่อกี้อันเดียวนี้
ราชเทวีเหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะ เอ็น หนึ่งเออราชเทวี
ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีพญาไทของรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะคะ สถานีพญาไทตรงนี้มันขึ้นเหลืองๆก็คือสถานีที่เรากำลังอยู่ และสถานีที่เราจะไปก็คือสถานีราชเทวี เอ็น หนึ่ง อันนี้สถานีเดียวเองค่ะ เรารู้จุดหมายแล้วก็กดไปเลย
เนี่ย
ราชเทวีจำนวนบัตรสอง
สามสิบสองบาท
หยอดนะจ๊ะ
อืม
มันดึงแรงมากนะนี่มาเป็นบัตรนะจ๊ะไปทางเค
บี ที เอส อันนี้ได้ตั๋วมาเป็นบัตรแบบนี้นะคะ แต่ใช้งานเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เลย แตะแตะแล้วก็สุดท้ายก็หยอดลงไป อ้าว ไป แตะ ทางเปิดเก็บบัตรมาด้วยนะ นี่ เก็บไว้ค่ะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้แหละ นั่นก็คือชานชาลามันจะมีอยู่สองฝั่ง ตอนนี้เราอยู่ที่พญาไทนะคะ แล้วก็จะไปราชเทวี มันก็มุ่งหน้ามาทางนี้ เราก็จะต้องไปดูปลายทางของขบวนนี้นะคะ ปลายทางสุดท้าย มันคือสถานีอะไร มันคือสถานีเคหะค่ะ นะคะ อีกปลายทางหนึ่งจะเป็นคูคตนะคะ เราก็จะต้องขึ้นชานชาลาที่มันเขียนว่าไปเคหะนะคะ มันจะไม่เขียนว่าไปราชเทวีหรือไปตามทางที่มันผ่านนะ ต้องไปที่ไปเคหะ หาป้ายแล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะ ไปหาชานชาลาให้เจอ นี่แต่ถ้าขึ้นผิดจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ นั่งไปก่อน แล้วก็ไปเจอสถานีหน้า แล้วก็ลง แล้วก็เปลี่ยนขบวนแค่นั้นเอง ตอนนี้รถไฟกำลังมาขึ้นไป สถานีเดียวแป๊บเดียวแวบออกมาแล้ว อันนี้ขาออกแล้วนะ และก็มาถึงโรงแรมเอเชีย ทีนี้ทางออกมันอยู่ตรงไหนก็หาป้ายอีกละค่ะ นี่มาถึงก็เจอเลย โรงแรมเอเชีย แต่ทางออกหมายเลขอะไร ลงไปหาป้ายอีก ตรงนี้ ตรงนี้บอกชัดเจนเลย ทางออกโรงแรมเอเชีย ทางออกหมายเลขหนึ่ง ออกจากตรงนี้ก่อน ตอนนี้ก็ใช้วิธีการหยอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ใส่เข้าไป ปล่อยให้เขาไปเลยนะคะ ประตูเปิดก็ออกมา ทางออกหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ หาทางออกหมายเลขหนึ่ง มันชี้ให้เลี้ยวไปทางนี้ค่ะ นั่นไง โรงแรมอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เดินเข้าไปเลย เข้าไปได้ไหมคะ ทางนี้เข้าได้ไหม
ลงได้ไหมในทางเนี้ย
เข้ามาแล้วก็ไปหาล็อบบี้กันค่ะ ล็อบบี้อยู่ชั้นล่างนะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองค่ะ หาบันไดลงไปก่อน แล้วก็จะบอกว่าจริงๆโรงแรมเนี้ยเพิ่งจองก่อนที่จะมาถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ จองแบบว่านึกเอาตอนนี้แหละว่าจะไปโรงแรมไหนดีแล้วก็จองเลย และตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาบ่ายสอง และคนเยอะด้วยค่ะวันนี้ห้องไม่ว่าง ก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ ดังนั้นฝากกระเป๋าแล้วไปเที่ยวก่อน กลับมาอีกครั้งก็สี่โมงห้าโมงเย็นนู่นละมาดูสภาพห้องกันค่ะ ก็สวยอยู่นะ วันนี้ได้วิวเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกนะ วิวเมืองพระอาทิตย์ตก ห้องก็สะอาดดีค่ะ ไม่อับด้วย นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนราคาก็คงสูงอยู่นะ โรงแรมเอเชียเนี่ย อันนี้จองมากับ Agoda นะคะ ได้ในราคา เก้าร้อย กว่าบาท ตีว่า หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะคะ แต่ไม่รวมอาหารเช้านะ แต่ถ้าจองล่วงหน้าแบบว่าเป็นเดือนน่ะ เคยเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะคะ ก็แล้วแต่ช่วงนะ ช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ ราคานี้ถือว่าโอเคเลยกับการเดินทางที่สะดวก แล้วก็ห้องก็สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกโรงแรมนะคะ เดินออกมาหน้าโรงแรมตรงนี้เป็นมุมเล็กๆ มีร้านเบเกอรี่ของโรงแรมนะคะ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอกับเซเว่นค่ะ เผื่อใครต้องการจะซื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวแวะไปซื้อของใช้สักนิดนึง แล้วก็ขอตัวเลยละกันนะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ